โอ้ ออกตัวอย่างโหด จัดไปหนักๆแรงๆครับ กลับมาชมกันต่อนะครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับแล้วก็ทีมงานรถดำสายโหด สายมัน สายฮาครับ ที่นี่บ้านเหล่าน้อยตำบล นาศรีนวล อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับ เปิดหัวด้วยเมก้าสีเขียว ตอนนี้ก็จะเป็น เดก้าสีน้ำเงิน รถขุดโคมัตสุ PC 210 โครงการ1ตำบล1เกษตรทฤษฎีใหม่ครับ จัดกันไปหนักๆเน้นๆ ที่กทม ไม่ใช่กรุงเทพมหานครนะ กลางธงมหาสารคามพี่น้อง ล่าวเต็มโตเด้อบัดนี้ เอาเดี๋ยวเสียเว้าล่าวจักหน่อยครับ ใครฟังไม่ออกก็ต้องฟังออกเด้อครับ เว้าล่าวครับ โอ้ติดแล้วพี่น้องติดแล้วเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับ ดันดากครับดันดาก เอาดับดันดากดันดากเอารอดบ่รอดเรียบร้อยครับโอ้เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เอารอดบ่รอดรอดบ่รอดบ่รอดครับพี่น้องครับโอ้ติดครับติด บ่ยอมครับบ่ยอม บ่ยอม อาเสียคอยว่าเรื่องหยังสิยอมดันดาก บ่ได้มันเสียศักดิ์ศรี แต่ว่าก็ต้องเสียศักดิ์ศรีอยู่ดีครับมาแล้วครับ หจก.วณิชมาวิน นะครับ เดินมาดันตูด ระยะเผาขน เตรียมพร้อมดันดากเด้อพี่น้องเด้อ งานนี้ดากมุนเบิดละครับ มุนอุยปุยบันเทิงศิลป์แท้แน่นอน โว้โว้ เสียงดังควกคากเลยครับ เสียงดังควกคาก กลัวสิแล้วงานนี่ห้างเบิดครับ ห้างเบิดแท้พังหมดแน่นอนครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ โอ้โหดุเดือดจริงๆครับ สุดยอดสุดยอดจังหวะออกตัวนี่ คือทางมันเละไปหมดแล้วครับ บ่หูจักสิไปทางไหนแล้วพี่น้องเอ้ย มันเละเบิดแล้วครับ สุดยอดอีหลีสุดยอดอีหลี สุดยอดจริงๆครับ นี่เพิ่งแต่เริ่มนะ ขนาดเพิ่งแต่เริ่มนะความมันยังขนาดนี้ ถ้าไปได้สักพักนี่ถนนน่วมเละหมด ไม่รู้จะเบี่ยงไปทางไหนล่ะครับ มาแล้วครับเสี่ยโน ใส่ดินครับ รอปล่อยตัว รอปล่อยตัวรอลั่น อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ วันนี้ท้องฟ้า ค่อนข้างที่จะ ร้อนครับ เมฆเปิด ฟ้าเปิด รอดไม่รอดเสียนุรอดไม่รอดเรียบร้อย โอ้โห นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ จะแรงแค่ไหน ก็ต้องเสียดากอยู่ดีครับ เรียบร้อยแบบนี้ ตักแล้วก็ดันส่ง งานนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ ดันตูดอย่างเดียว ในเมื่อพระเอกของเราเรียบร้อยแล้ว รองพระเอกก็อย่าหวังว่าจะรอดครับ จับตาดูให้ดี คันนี้จากทีมงานโชคขุนแผน นะครับ อีซูซุล็อกกี้175ครับ 100% ยังไงก็มีดันตูด ต่อร้อยละบาทก็มีดันตูด รถไถจอห์นเดียนี่ ทำทางอย่างเดียวครับ โอ้ทำทางมีสองอย่าง ทำทางแล้วก็ดันตูด ปล่อยตัว ดับแล้วดับแล้ว เสียดากจนได้ครับโอ้เอาเอา เอาเอา ตกหลุมแล้วตกหลุมแล้วโอ้โอ้ โอ้ควันดำแล้วควันดำแล้วโอ้โอ้ รอดไม่รอดรอดไม่รอดเรียบร้อย ฝั่งนี้ครับ เมกาก็ติดเหมือนกันครับ เอาเอาเอา โอ้โอ้ โอ้ รอดไม่รอดรอดไม่รอดเอาฝั่งนี้มาแล้ว โอ้ เอายังไงเสียนุ
มันเหลือแต่มอง นี้ละมองเดียว โอ้ยโอ้ยออกโอ้ยออกจะรวมๆอยู่ในกะว่าจะให้มัน จังเมตรนึงนี่แล้วก็เจ้ากระตักดินข้างล่างมันโป่งโป่งเลย ถ้าทำมันก็เลี้ยวเจ้าดอก
ให้มันฮอดสั้นลูกลั่งสันบ่
อ๋อแต่บ่ฮอดแต่ฮอดบ่ละผุนลงจังน้อยนี่ เอาจักสองสองสามช่วงรถนี่
อ้าวเปลี่ยนแผนครับ ให้ไมโครเปิดหน้าดินออกก่อนเดี๋ยว6 ล้อจะลงชั้นล่าง นี่คือแผนการครับจะได้ไม่ต้องดันตูด เพราะว่าหน้าดินชั้นแรกมันจะเป็นดินทรายครับ อยู่ประมาณ40 เซน 30-40 เซนนะครับค่อนข้างเละ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นชั้นลูกรัง แล้วก็เป็นดินเหนียวครับคือชั้นล่างนะวิ่งได้ 100% เลย แต่เนื่องจากว่าเราเพิ่งจะเปิดบ่อครับ มันก็ต้องมี จุดเด่นจุดด้อยของแต่ละพื้นที่ นะครับทำการเปิดหน้าดินครับ อากาศร้อนเหลือเกิน หาที่เข้าร่มก่อน ก็ขอทิ้งท้ายไปเพียงเท่านี้ครับ6 ล้อนั้นหยุดไปแล้วเดี๋ยวให้รถแบ็คโฮนะครับเปิดทางก่อน เปิดทางให้เสร็จก่อน เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่นะครับตอนที่ พร้อมดึงครับ ไม่ใช่พร้อมดึงครับโอ้หันมาติดแล้วพร้อมดึงเลย พร้อมที่จะขุด เอาเรียบร้อยครับเรียบร้อย เรียบร้อยอีกแล้ว อ้าวรถไถมาแล้ว รถไถนี่ไม่ต้องทำอะไรดันตูดอย่างเดียว ขึ้นแล้วเรียบร้อยเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ